พลังแบบว่าเสียบจากพื้นดิน เจ้าบอสตัวพรุนแน่นอนอุ้ยเสียบรัวๆโอ้โหยเฮ้ยเฮ้ยปัญหาก็คือไอ้ยิงเครื่องบินไม่ได้ เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Tank Combat War Battle รถถังมีชีวิตต่อสู้กันในตอนที่ หก กันแล้วนะครับผมเมื่อสำหรับใน part ที่แล้ว เราก็ได้ทำการปลดล็อกเจ้ารถถังสว่านระดับ S มาเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็มีความสามารถในการเจาะศัตรูให้กระเด็นได้อย่างสนุกสะใจกันเลยทีเดียวสำหรับในวันนี้พี่ก็เก็บเพชรได้มา สามพัน กว่าเม็ด เราก็จะมาทำการปลดล็อกเจ้ารถถังคันนี้กันนะนี่เจ้า Assassin รถถังสังหารจากท่อน้ำเห็นมีคนบอกว่าเจ้าตัวนี้ไม่สามารถโจมตีพวกเครื่องบินกันได้นะ แล้วมันจะดีหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาดูความสามารถของเจ้ารถถังคันนี้ ดูซิว่าจะสามารถนำมาต่อสู้ได้ดีขนาดไหนกัน ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการยิงถล่มศัตรูในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ ปลดล็อกกันก่อนเลยเพื่อน ไหนดูซิพันห้าร้อยเม็ดปลดล็อกไปแล้วอุ้ยตอนนี้ก็อัปเกรดจนเป็นเลเวลเก้าไปก่อนละกันนะ ดูจากรูปร่างหน้าตานี่ สภาพค่อนข้างจะเลอะเทอะกันเลยทีเดียว จะเก่งหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ มาที่ด่าน สี่สิบเอ็ด ตอนนี้ก็กำลังจะเจอกับเจ้าบอสตอนเริ่มต้น มาแล้วจ้า โอ้โหโลกล่มสลาย เฮ้ย เป็นยังไงเอ่ย การโจมตี ปิ้ว โอ้โห เป็นแบบนี้นี่เอง มา เอาไปเสียบได้ไหมเอ่ย นี่ เฮ้ย นี่ผม ปิ้ว ปิ้ว อุ้ยเฮ้ย เอาระเบิดก่อน โอ้โห ลืมดูเลือด อ่า เป็นการอุ้ย จู่โจมแล้วก็มีการปลูกเมล็ดงอกออกมาจากตรงพื้นกันด้วยเพื่อน โอ้ย เฮ้ย ตัวที่วิ่งเข้ามานี่ โดนเสียบกันรัวๆ อย่า จิ้มจิ้วจิ้วจิ้ว มาดี มาดี โอ้โห รู้สึกว่าพลังโจมตีตอนนี้จะไม่แรงอะไรมากนะ ไปเสียบมัน เสียบไม่ได้ครับผม แม่ โอ้โห นึกว่าจะใช้ดาบปลายปืนได้ แม่ไม่ได้เหรอเนี่ย นี่ โอ้โห ดูมัน โอ้ย กลับไปอัปเกรดกันก่อนละกันนะ นี่ ตอนนี้ก็ขอให้แบบว่า damage นี่มันแรงมากขึ้น อ่า สักประมาณเลเวลสิบเก้า กลับมาแล้วจ้า คราวนี้ โอ้โห เดี๋ยวจะยิงแบบว่าปลูกเมล็ดแบบเยอะๆ โอ้โห เฮ้ย แรงเอาเรื่องอยู่ อ่า ตอนนี้ มาเลย มาเลย อืม โอ้โห เสียบแป๊บเดียวตาย เฮ้ย เป็นการแบบว่ายิงแล้วก็ถอยเพื่อให้มันมาติดกับดักของเรา อ่า ถอยมาหน่อย โอ้โห ยิงยิงถอยถอย เครื่องบิน ยิงได้ไหมเอ่ย เนี่ยผม ปิ้วปิ้วโอ้ย ยิงเครื่องบินไม่ได้จริงด้วย เฮ้ย ระวัง โอ้โห เป็นรถที่ไม่เหมาะกับการนำมาใช้ยิงเครื่องบินเลยนะ เนี่ยผม เฮ้ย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  ต้องรีบไป ว้าว โอ้โห เหลือศัตรูอีกตัวหนึ่ง มาหว่านเมล็ดไปก่อน เอ้ย ยิงเครื่องบินไม่เข้า <laughs> มาดิ เอาเรียบร้อย อืม ตายไปตอนไหนวะเนี่ย ไม่ทันรู้ตัว ก็ถือว่าเป็นรถที่มีประสิทธิภาพในการต่อสู้อยู่นะ แต่ต้องอัปเกรดกันหน่อย นี่ครับผม ทำภารกิจมาอัปเกรด อืม ไอ้นี้โจมตี สามพัน เพราะว่าเลเวล สามสิบเก้า มา ไอ้คันนี้ก็ต้องอัปเกรดไป โจมตี หนึ่งพันแปดร้อย นี่ยังไม่จบอืม โจมตีเท่านี้ไปก่อน เอาละด่านที่ สี่สิบสอง เดี๋ยวเราจะลองแบบว่าเข้าไปยิงจ่อๆ ดูซิว่าถ้าไม่ทำการฝังเมล็ดลงพื้นนี่ จะมี damage หรือเปล่า อย่าจิ้ว จิ้ว อุ้ยไม่มี damage เลยเพื่อน ต้องให้มันแบบว่าวิ่งมาอย่างเดียว โอ้โห โอ้โห ถ้าวิ่งมาปุ๊บตายปั๊บ นี่เสียบแรงอยู่ แล้วก็หย่อนเมล็ด อ่า รอคอยเจ้าพวกนี้วิ่งเข้ามา เฮ้ย แป๊บแป๊บตาย ต้องยิงไปที่บริเวณตรงขาเจ้าพวกนี้ อืม อืม นี่ระเบิด ว้าว เครื่องบินมา โอ้โห นี่ผม ปิ้วปิ้ว เออ เออ เสียบรัวๆนี่ผม แล้วก็หว่านเมล็ด <laughs> แม่ไอ้เครื่องบิน เสียตรงนี้แหละ แม่ยิงเครื่องบินไม่ได้ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ควรจะอัปเกรดอีกขั้น เพื่อที่จะให้มันมีความแรงกว่านี้ โอ้โห เรียบร้อย ถ้ายิงเครื่องบินได้นะ แม่จะดีกว่านี้อีก ตอนนี้ก็อัปเกรดเออต่อเนื่องครับผม ปั๊บปั๊บปั๊บอีกขั้นหนึ่ง นี่โจมตี สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ เอช พี เริ่มจะใกล้เคียงกับเจ้าตัวนี้แล้วนะอุ้ย ใช้เงินในการอัพ อื้อหือ กระอักเลือดนิดหน่อย ถ้าอัปเกรดมาจนถึงขั้นนี้ก็น่าจะเพียงพอในการต่อสู้กับเจ้าบอสที่เราจะได้เจอ แต่ละตัวก็ต้องมีจุดเด่นที่แตกต่างกันนะ ด่านที่ สี่สิบสาม มาแล้วจ้า เจ้ารถถังจากท่อระบายน้ำ อ่า ปลูกเมล็ด อื้อหือ ตายแบบชั่วพริบตา เฮ้ย แรงแรงแรง เออ มาดิโอ้ย ปูพรมด้านหน้า อื้อหือ แป๊บแป๊บตาย นี่ผมยิงจ่อพื้น จะไปไหนเล่า มานี่ โอ้ย นี่ อื้อหือ แทงมัน แทงมัน เออ รัวๆครับผม เป้า สุดยอด เฮ้ย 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 อื้อหือ ฝนเมล็ด ขี้โกงสุดๆไปเลย ลองสู้กับเจ้าบอสดูสิ มา หว่านเมล็ดเหมือนเดิม แม่ยิงครั้งละประมาณ สี่กระสุน จิ้วจิ้ว จิ้วจิ้ว เฮ้ย มา โอ้โห แม่ต้องอาศัยการเล็งแบบว่าดีๆนิดหนึ่ง โอ้โห ไอ้นี่สาย <laughs> สายระยะประชิดมาไม่ถึงตัวครับผม อื้อหื อแถมเจ้าตัวนี้ค่อนข้างจะยิงได้แบบว่าถี่ๆเลยนะเนี่ย ยังไงรถถังเจ้าพวกนี้มันก็ต้องเดินหน้ามาหาเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหา อุ๊ยอุ๊ย เฮ้ยเฮ้ยปัญหาก็คืออ้ายยิงเครื่องบินไม่ได้ โอ้โห โอ้โห มันสาดปืนกล ต้องรีบหนีก่อน เฮ้ยเอ้ย ไปให้พ้น ไปให้พ้น โอ้โห อย่ามายุ่ง บืน โอ้โห ถอยดีกว่าแบบนี้ เฮ้ย ไม่อยากจะยุ่ง หืมรีบๆไป ไปไกลๆ เข้ามาเล่นใหม่อีกรอบหนึ่ง แม่ถ้าเจอเครื่องบินแบบเมื่อกี้นี้ โอ้โห ตามไม่หยุด ยังไงก็ไม่มีโอกาสชนะเลยนะ นี่ ขอแบบว่า เออศัตรูง่ายๆ คำเตือน คำเตือน เจ้าบอสตัวนี้ โอ้โห โผล่มาแล้ว เฮ้ย ตอนนี้ มา เราจะให้บอสเดินมาเรื่อยๆ แล้วก็ โอ้โห โดนเสียบ พลังแบบว่าเสียบจากพื้นดิน เจ้าบอสตัวพรุนแน่นอน มาเลย มาเลย จงตายซะเถอะเพื่อนเออใช้ได้อยู่นะเนี่ยด่านที่ สี่สิบห้า แม่สบายตาขึ้นเยอะ ด่านแบบนี้ สรุปแล้วเราก็ยังไม่รู้เลยว่ากระสุนนี้ปลูกอะไรขึ้นมาจากพื้นดิน เห็นแต่ว่าเป็นแหลมๆสีม่วงๆอ่าใครที่รู้ว่าเจ้าตัวนี้แม่ใช้กระสุนแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะ เห็นบอกว่ามาจากช่อง YouTube Home Animation นะครับผมที่เป็นแบบว่าเรื่องราวของเหล่ารถถังพวกนี้สามารถลองไปดูกันได้นะ เดี๋ยวผมตอนนี้ขอจัดการเจ้าพวกนี้ก่อน เออยิงยิงถอยไปไหน ด่านที่ สี่สิบหก ก็ต้องยอมรับเลยว่าเจ้ารถถังคันนี้แม่ใช้ยากจริงๆ <laughs> โอ้โห ถึงจะพลังโจมตีแบบว่าแรงเอาเรื่อง แต่ต้องให้มันมาวิ่งเหยียบอะไรแบบนี้ไม่สะดวกเอาซะเลยนะ เราต้องเน้นยิงบนท้องฟ้าให้กระสุนกระจายลงพื้น นี่มันจะได้วิ่งเสียบแบบได้เยอะๆ จิ้ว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  มา อือหือนี่แน่ ด่านที่ สี่สิบเจ็ด แม่แป๊บๆจะเจอบอส เราคงไม่ต้องอัปเกรดเพิ่มแล้วนะ เอ้ยหงายหงายหงายใจเย็น เนี่ยผมยิงพื้นเออพุ่งเสียบหน้า เอาละสาดกระสุน เอ้ย มารัวๆครับผม ไอ้ไอ้ตัวนี้อีกแล้ว ไอ้เครื่องบินแบบแม่เล็งยิงเฮ้ยให้ตายเถอะนายรีบๆไปซะแม่ยังไงก็ไม่ชนะเฮ้ยอะไรนักหนา เอาเรียบร้อยเจอเนินเสียบพอดี <laughs> ด่านบอสเลเวล สี่สิบแปด เดี๋ยวเราจะลองไปเล่นโหมด Survival กับเจ้าตัวนี้กันบ้างนะ นี่ท่าทางจะโหดเออต้องหาเนินเพื่อที่จะได้เสียบเจ้านี่แม่ลำบากอีกแล้วเพื่อนโอ้ยจะตายเฮ้ยมันยิงแรงเอือแม่แค่เรายิงแบบนี้ศัตรูก็ต้องวิ่งเข้ามาตายอยู่แล้วนี่โอ้โหคำเตือนคำเตือนเจ้าบอสปืนสายฟ้าปรากฏตัวมาเลยจ้าโอ้ยเราจะต้องนี่ให้มันวิ่งมาใส่ <laughs> ขอต้อนรับสู่นี่พลังหนามเสียบจะตายแล้วเพื่อนแม่เสียบแบบอือหื อโหดเกินไปแล้วนะ เจ้าคันนี้ ขออย่างเดียวอย่าเจอเครื่องบิน <laughs> สำหรับตอนนี้เราจะลองมาเล่นที่โหมด แม่โหมด Boss World อันนี้เราเล่นไปแล้วเพื่อเก็บเพชร โหมด Survival มาดูสิ เราจะสามารถ สังหารไปได้กี่ชีวิต เออ แค่ดักแบบนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วเพื่อน ยังไงทุกตัวก็ต้องวิ่งมาตามทางนี้ โดนเราเสียบพื้นอยู่แล้ว เฮ้ย แต่ว่ามันมีพวกเครื่องบินด้วย ว้าว ถอยก่อน เออ ต้องระวังพวกเครื่องบิน อือหือ อย่างชิว มาดิ มาดิ เฮ้ย เจอไอ้เครื่องนี้จบแล้ว โอ้โห กว่าจะผ่านไปได้ ไม่ โอ้ย โดนยิงรัวๆเฮ้ย ยังไงก็แทบไม่พ้น เออ โดนแบบเจอเนินพอดี เสียบมันตายไปเลยนะ เอาเป็นว่าเจ้าคันนี้ก็เหมาะกับด่านพวกนี้อยู่ เออ ได้มาเจ็ดสิบ โคตรน้อย แม่สำหรับใน part นี้ถือว่าพามาเห็นความสามารถของเจ้าตัวนี้แล้วกันนะสำหรับใน part หน้า เดี๋ยวเราก็จะเก็บเงินให้ได้ นี่ ประมาณ สามพัน เพชรนะครับผม เพื่อจะมาปลดล็อกเจ้าระดับ เอส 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 รถถังกระดูกปีศาจอะไรก็ไม่รู้ ใครที่อยากจะเห็นเจ้าคันนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการทำตอนหน้านะครับผม ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จู๊บจู๊บ